ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด สององค์การ ทางตะวันออกของด่านเทียเหมิน เหมาะสำหรับทัพม้าบุกประชิด เป็นสถานที่สังหารคนได้อย่างง่ายดาย ทหารม้าเบาสองร้อยนายประจันหน้ากับทหารม้าเบาแปดร้อยนาย ทัพอี้หลินสองร้อยนายไม่หวั่นการศึกแม้แต่น้อย สีหลงเซี่ยงในชุดดำ ฉลับผ่านหยวนเหมิงแห่งค่ายอักษรเฟิ่งและชิงเหนียว เข้าต่อกรกับราชองครักษ์ที่ควบม้าออกมา ราชองครักษ์พกดาบแต่ไม่ใช้ดาบ หลังถูกสีหลงเซี่ยงบิดกระชากสองแขนแล้ว ลำแขนหนากำยำของราชองครักษ์พลันหดฟีบ กลายเป็นหนังหุ้มกระดูกน่าสยดสยอง หลังจากดิ้นรนจนหลุดพ้นจากพันธนาการ ราชองครักษ์พลิกมือเพื่อฉวยโอกาสก่อน คิดกระชากสองมือสีหลงเซี่ยงรุ่นเยาว์ผิวพรรณเหลืองรูปร่างผอมซูบ เพียงแต่เมื่อสองแขนออกแรงกระชาก สีหลงเซี่ยงกลับไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย ยังเหวี่ยงขาหัวเตะใส่แผงอก ราชองครักษ์ได้แต่ฝืนต้านทาน จำต้องคลายมือจากสองแขนสีหลงเซี่ยง มากดปลายเท้าของสีหลงเซี่ยงลง ก่อนหยิบยืมพลัง ดีดร่างทะยานขึ้นกลางอากาศ หลบการโจมตีถึงขั้นเอาชีวิตครั้งนี้ สองขาของราชองครักษ์ผู้ถือกำเนิดจากยุทธภพ ถีบสลับกันกลางหาวราวไต่ขึ้นบันได เขารวดเร็ว สีหลงเซี่ยงเหยียดมือออกรวดเร็วกว่า คว้าจับข้อเท้าเขาไว้ ฉุดกระชากตัวลงมาแล้วขึ้นเข่าใส่ ราชองครักษ์ได้แต่อัดศอกลง ช่องท้องถูกเข่าชนกระแทก ร่างกำยำแข็งแรงลอยกระเด็น ร่วงตุ๊บแล้วยังถลายไปตามพื้น กรงเล็บจิกพื้นเป็นทางยาวหลายจัง ร่างถึงหยุด ช่องท้องดังพลิกแม่น้ำคว่ำสมุทร โลหิตผุดซึมออกมุมปาก เขาลุกขึ้นยืน แววหวาดหวั่นตระหนกหลายส่วนปรากฏในดวงตา ก่อนพ่นลมหายใจขุ่นมัวออก สีหลงเซี่ยงย่ำเดินเป็นเส้นตรง ดวงตาจับจ้องสตรีสวมจีวรขาวเขม็ง ม้าของชิงเหนียวบุกฝ่าเข้าไปก่อน ทวนบัดดลในมือปัดหนึ่งทวนที่พุ่งแทงเข้ามา ข้อมือสั่นเล็กน้อย เคล็ดอักษรหน่วงเหนียวผนวกกับเคล็ดอักษรโค้ง แทงทะลุกลางแผ่นหลัง แม่ทัพทหารม้าที่คิดว่าเพียงเฉียดร่างผ่านก็จัดการนางได้แล้ว ทวนอักษรโค้งวกหมุนกวาดขวาง ตัดเฉือนร่างของแม่ทัพม้าขาดเป็นสองท่อน นางไม่คิดต่อกรพัวพัน ห่อตะบึงไปที่รถม้าเท่านั้น เมื่อทหารม้าพร้อมหอกทวนระลอกแรกเฉียดกลายผ่านร่าง บนพื้นพลันปรากฏศพสามสิบกว่าศพ หนึ่งทวนของหยวนเมิง ตวัดแทงร่างทัพอี้หลินผู้หนึ่ง แล้วยกชูขึ้นกลางอากาศ ทหารนายนั้นยังพอมีเรี่ยวแรงหลงเหลือ คิดพลิกตัวลงมายืนมั่น แล้วชักดาบเพื่อต่อสู้อีกครั้ง น่าเสียดายยังไม่ทันถึงพื้น ก็ถูกทหารอาสาม้าขาวลงดาบรวดเร็ว ฟันฉับตัดลำคอ หยวนเหมิงหัวรอลั่น หมาป่าหงซูเหวิน กะโหลกใบนี้ตกรางวัลเจ้า กลับไปก็เลิกขี้เหนียวได้แล้ว เลี้ยงในกองหยวนของเจ้าให้ดีสักมื้อ หงซูเหวินสีหน้าไร้อารมณ์พึมพำเสียงเบา ให้ข้าเป็นรองในกองก่อนจะเลี้ยงสุราเขานาดีเจ้า หยวนเหมิงหูดี ต่อให้อยู่ท่ามกลางม้าศึกเหยียบย่ำโกลาหล ก็ยังได้ยินกระจ่างชัดแจ้ง ยิ้มด่าว่า ผายลมมารดาเจ้า สังหารให้ได้สิบคนก่อนค่อยมาพูดเรื่องนี้กับข้า เพียงบิดมือ ดาบเปยเหลียงในมือหงซูเหวินอยู่ในท่ากลับหัว ค้อมเอวหลบเลี่ยงหนึ่งทวน อาศัยแรงทะยานไปเบื้องหน้าของม้าศึก ดาบเปยเหลียงของหมาป่าผู้เลื่องชื่อในค่ายอักษรเฟิ่งผู้นี้ ฉลับเลียดขึ้นไปตามด้ามทวนอย่างรวดเร็วเฉือนตัดแขนของทหารม้าฝ่ายศัตรู ก่อนเลยขึ้นไปผ่ากะโหลกเป็นสองซีก ม้าศึกของศัตรูยังคงทะยานไปเบื้องหน้าแต่คนบนหลังม้าดับดิ้นสิ้นใจไปแล้ว หงซูเหวินที่ยังเหลือดาบเปยเหลียงที่วางเอวอีกหนึ่งเล่ม เอ่ยเสียงเรียบว่า สองกะโหลกแล้ว หวังชงปลายตามองทหารอาสาม้าขาวที่ตกตายตรงหน้าตน ก่อนกัดฟันกรอด ทันใดนั้น เมฆแดงกลุ่มหนึ่งลอยผ่านเหนือศีรษะของทุกคนไปตกนอกด่านเทียเหมิน ทหารม้าทัพอี้หลินผู้หนึ่งก่อนร่วงตกพื้น ยังคงมองเห็นเหตุการณ์กระบี่เหินตั้งค่ายต่อสู้กับราชครูได้รำไร ขณะหลับตาก็กลด่าอย่างไร้เรี่ยวแรง ปัญญาชนนครหลวงมารดามันเถอะ ไหนพวกเจ้าว่าซื่อจือของเปยเหลียงเป็นแต่หาความสำราญรังแกสตรีไม่ใช่หรือ สีเฟิ่งเหนียนเคยกล่าวกับสีเปยจือว่า ในระยะสามจั้งถึงสิบจั้ง กระบี่เหินสังหารคนได้อย่างง่ายดาย มิใช่อวดโอ่พูดพล่ามโดยเด็ดขาด หยางไท่ซุยหลวงจีนจีวรดำไม่ใส่ใจวาจาคิดล้างแค้นของซื่อจือเตียนเซีย ไม่ต้องเอ่ยถึงหยางไท่ซุย ลำพังจอมยุทธหรือยอดฝีมือขั้นสองก็ทำให้สีเฟิ่งเหนียนกระอักได้แล้ว เพียงแต่เมื่อสีเฟิ่งเหนียนควบม้ากระโจนเข้ามา รังสีกระบี่ไหลทะลักราวทำนบแตกในชั่วพริบตา หยางไท่ซุยออกจะประหลาดใจ หลายปีมานี้เขาตีตัวออกห่างจากการแข่งแย่งในวังหลวง ออกท่องยุทธภพ มากด้วยความรู้และประสบการณ์ กลั่นกรองส่วนที่เป็นน้ำและปัดหมอกควัน จากวาจาเพียงไม่กี่คำในยุทธภพ ก็อนุมานเรื่องภายในที่ไม่ไกลจากความจริงได้ เพียงแต่ กำลังภายในของสีเฟิ่งเหนียนที่ได้รับต้าหวงถิงจากวังชงโหล ตามที่เขาคาดการไม่สมควรร่วงโรยเช่นนี้ และรังสีกระบี่ไม่สมควรดุดันรุนแรงเช่นนี้ หยางไท่ซุยสะบัดแขนเสื้อแผ่วเบา สิบสองกระบี่เหินกระเด็นกระดอนกลับไปตามลำดับ สีเฟื่องเหนียนหยุดม้าห่างไปสิบจัง สองมือกดวสันต์วิเชียรและชุนชิว สงบนิ่ง ไม่เปล่งสักเสียง ไม่เอ่ยสักคำ ความร้ายกาจของกระบี่สกุลอูที่ถึงพร้อมด้วยคันกระบี่ อยู่ที่จิตไปถึงที่ใด คมกระบี่ก็ไปถึงที่นั่น ยิ่งกว่านั้นกระบี่ทั้งสิบสองเล่ม เดิมทีก็ประกอบด้วยเลือดเนื้อและจิตใจของเติ้งไท่เอ๋อ ต่อให้เติ้งไท่เอ๋อลบคันกระบี่สมปรารถนาออกก่อนมอบให้สีเฟิ่งเหนียน แต่สิบสองกระบี่เหิน กลับปุโป่งสมบูรณ์พร้อมแต่แรกแล้ว คืนทิน หลวงจีนจีวรดำยิ้มยิ้ม เอ่ยเพียงสองคำ ฝ่ามือข้างหนึ่งตั้งขึ้นตรงช่วงอก แขนเสื้อตวัดรวบ กวาดหกกระบี่เหินเข้าในแขนเสื้อในคราวเดียว แขนเสื้อพลันโป่งพองขึ้น กระบี่ไท่เออพุ่งแทงใส่หว่างคิ้วหยางไท่ซุย เขาเพียงยกมือ กระบี่ไท่เออถูกดูดไปแนบติดฝ่ามือพร้อมกระบี่อีกสามเล่ม กระบี่ม้าไม้ไผ่และดอกท้อจู่โจมแผ่นหลังหลวงจีน แต่จีวรกระเพื่อมไหวเป็นละรอก ม้าไม้ไผ่และดอกท้อกระเด็นออก ถูกหยางไท่ซุยคีบทั้งสองกระบี่ไว้ด้วยสี่นิ้วมือในมือเดียว บัดนี้สิบสองกระบี่ล้วนอยู่ในแขนเสื้อและในมือหลวงจีน หยางไท่ซุยมองรุ่นเยาว์ที่ไม่ขยับเขยื้อนบนหลังม้า เอ่ยเสียงเบาว่า เตียนเซียจะล่าถอยไปทั้งอย่างนี้หรือไม่ สีเฟื่องเหนียนแค่นยิ้ม ยังเร็วไป เจ้ายังไม่ตายเลย จากนั้นเหยียดแขนออก งอนิ้วดีดกลางอากาศตรงหน้า หกกระบี่ยังคงถูกพันธนาการในฝ่ามือของหยางไท่ซุย แต่หกกระบี่ในแขนเสื้อทะลุแขนเสื้อออกมาแล้ว หยางไท่ซุยอุทานเสียงหนึ่ง พึมพำว่า งอนิ้วสะบั้นอายุวัฒนะหรือ มัคคามิใช่ครอบครองเฉพาะเพียงสำนักเต่า สามศาสนาต่างแสวงหามัคคาอย่างยากลำบาก ส่วนสำนักหรูก็ไม่เท่ากับลัทธิหรู ที่รุ่นหลังของเมธีแซ่จางกำหนดกฎเกณฑ์วาดกรอบต่างๆนานา หากไม่ใช่ติดค้างน้ำใจจำเป็นต้องตอบแทน เฉาฉางชิงอยากสนทนาถึงความแตกต่างแห่งมัคคาของพวกเขากับเทพสัพยุทธชุดขาว เฉาฉางชิงบรรลุอริยปราชญ์ต้องยกให้เป็นคุณงามความชอบซากปรักหักพังแห่งซีเลย เป็นความชอบของคำว่าตกต่ำรุ่งเรือง ล้วนเป็นราษฎรที่ตกระกำลำบากขององค์หญิง เป็นความชอบของปณิธานแห่งบัณฑิตที่ยังยืนยงคู่ฟ้าหลังซีฉูล่มสลายแล้ว เขาสงสัยใคร่รู้อย่างยิ่งว่า เหตุใดเฉินจือเป้าข้ามปรากฏการณ์ฟ้า บรรลุเทพเซียนปฐพีโดยตรง อันที่จริงด้วยพรสวรรค์ของเฉินจือเป้า หากบรรลุไปทีละขั้น จนถึงขั้นปรากฏการณ์ฟ้าเหมือนชาวยุทธทั่วไป จากนั้นกลายเป็นเทพเซียนปฐพีด้วยสถานะอาริยปราชญ์เช่นนี้ เกรงว่าเฉาฉางชิงมีแต่ต้องยอมแพ้อย่างแท้จริง แต่เฉินจือเป้าในตอนนี้ อยู่ในภาวะเกียรติกั้นอัศจรรย์พิสดารที่ไม่เคยมีมาก่อนในอดีต ทั้งไม่ใช่เทพเซียนปฐพีปลอม และไม่ใช่เหนือโลกิยะ ใช้กำลังพิสูจน์มรรคาอย่างหวังเซียนจือ น่าเสียดายแล้ว หากรออีกสิบปีจะดีถึงเพียงใด แต่มีจุดหนึ่งที่เฉาฉางชิงมั่นใจ เฉินจือเป้าบรรลุอริยะ เกี่ยวข้องกับการมรณภาพของหลวงจีนหลงสู้แห่งวัดเหลียงฉานอย่างยิ่ง เฉาฉางชิงทอดถอนใจ ยื่นมือคว้าออก เอ่ยคำว่าองค์การแทนสีเว่ยส่ง อัศนีสวรรค์สีม่วงสายหนึ่งฟาดเปรี้ยงจากสวรรค์ชั้นเก้า เฉาฉางชิง ได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดแห่งปรากฏการณ์ฟ้า ย่อมถึงพร้อมด้วยฝีมือความสามารถ ก่อนหน้านี้ หลังจากเฉินจือเป้าเผชิญหน้ากับเฉาฉางชิงแล้ว ก็ลงจากหลังม้า ตบตบบันทายม้าให้มันวิ่งหนีไปจากที่นี่ เขาเงยหน้ามองอัศนีสวรรค์ฟาดยาวเป็นสายลงมา ปักสุราเหมยด้ามม่วงเข้มลงกับพื้นอย่างแรง เฉาฉางชิงยิ้มเล็กน้อย เอ่ยคำว่าองค์การอีกครั้ง คราวนี้หงายฝ่ามือขึ้น อิทธิฤทธิ์ฟ้าดิน